สวัสดีค่ะ พบกับ Pookสาวเมืองโคราชนะคะ เราจะพามาชมดอกไม้สวยๆแดงๆฉ่ำๆนะคะ สีแดงสดๆเนาะ นะคะ อันนี้เขายังอยู่ในกล่องอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปใส่แจกันเนาะนะคะ เพื่อนๆลองทายดูนะคะว่าคือดอกอะไรนะ ลองทายดูนะ ลองทายเล่นๆดูนะคะ เพื่อนๆว่าเขาคือดอกอะไร ดอกอะไร เดี๋ยวเราไปใส่แจกันนะคะ นี่นะคะ แจกันเราใส่ลงไปแล้วเรียบร้อยนะคะ แจกันสวยๆนะ ก้านของเขาก็จะเป็นก้านที่ยาวๆนะคะ ก้านแข็งแรงนะคะ ก้านเขาค่อนข้างแข็งแรงเนาะ นี่นะคะ เพื่อนๆลองทายดูนะว่าคือดอกอะไร ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอกนะคะ นี่นะคะ ก้านของเขาสวยงามนะคะ ความยาวของก้านเขาก็อยู่ที่ประมาณ 50 เมตรเนาะ ระหว่างดอกกับก้านของเขามานี่นะ ความยาวของเขาอยู่ประมาณนี้นะคะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้วนะคะ โผล่มาแล้วนะคะ เห็นแล้วค่ะ เฉลยไปเลยนะคะ ดอกสีแดงๆสดๆนะคะ สวัสดีค่ะดอกไม้นะคะ สวัสดีนะคะ นี่ก็จะเป็น ว่านสี่ทิศนะคะ เพื่อนๆเนาะ ว่านสี่ทิศนะคะ ว่านสี่ทิศโรมานะคะ ชื่อของเขาเนาะ มันก็มีว่านหลายพันเนาะ หลายชนิดนะคะ ดอกของเขานี่ก็จะมี ดอกใหญ่นะคะ ดอกใหญ่ กลีบใหญ่หนา แล้วก็ทนด้วยนะคะ ดอกก็สีแดงสดนะคะ นะ การออกดอกของเขาก็จะออกเป็นช่อเนาะ ออกเป็นช่อรอบทิศนะคะ ออกครั้งละ4ดอกนะ ก้านหนึ่งนะคะ 4ดอกนะคะ ผู้คนจะนิยมเนาะ ส่วนมากผู้คนจะนิยมการปลูกประดับไว้ในบ้านนะคะ ประดับไว้ในบ้านเป็นไม้มงคลนะคะ เพราะว่ามีความเชื่อว่าหากเราปลูกว่านสี่ทิศไว้ในบ้านนะคะ หรือเป็นการ ให้ของขวัญเนื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่หรือขึ้นบ้านใหม่นะคะ จะนำโชคลาภมาให้เจ้าบ้านด้วยนะคะ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จก้าวหน้าเนาะ ไม่ว่าจะหน้าที่การงานหรือสิ่งอื่นๆนะคะ ก็เขานิยมกันมาเนาะ เราก็มีติดบ้านไว้ก็ดีนะคะ เพื่อนๆเนาะ ว่านสี่ทิศนี่ก็เป็น ไม้มงคลที่ผู้คนนิยมกันมากนะคะ ส่วนมากจะนิยมกันมากนะ ถ้าใครมีไว้ในบ้านนี่ก็ถือว่ามีโชคมีลาภนะคะ เพื่อนๆเนาะ ลองหาดูนะคะ เมืองไทยเราก็น่าที่จะมีนะ เพราะว่าตัวของผู้เองผู้เคยปลูกไว้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราดูแลไม่ดีเท่าไหร่ เขาก็เลยไม่รอดนะ โชคลาภเราก็หายไปหมดเลยนะคะ ช่วงที่เรามีเขาอะ เราก็มีโชคลาภเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆ เอาละค่ะ คลิปนี้จะขอจากลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูเนาะว่าดอกไม้สีแดงๆสดๆแดงๆนะคะ ดูแล้วสดใสเนาะ เป็นดอกไม้ฤดูหนาวนะคะเพื่อนๆเนาะ เห็นแล้วก็สบายตาดีนะคะ ก็จะขอจบเพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปเนาะนะคะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชม Pookสาวเมืองโคราชนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปของเรานะคะ เพื่อนๆจ๋า ก่อนจากลานี้ขออวยพรให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะ มีความสุขในวันคริสต์มาสนะคะ มีความสุขกันทุกคนนะคะ โชคดีมีชัยนะคะ เพื่อนๆนะ อย่าลืมนะคะ ก่อนไปอย่าลืม ลืมอะไรเอ่ย ก่อนไปอย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และเพื่อนๆก็ จะได้เห็นคลิปของปุ๊กเป็นคนแรกเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ขอบคุณสำหรับเข้ามาดูคลิปของเรานะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ